บักอุบยวกเลยครับ
ภาพไปสวยเลย
อุ้ย ดูครับ เอา มันสิไปก่อน ปาด หนูพุกเลยครับ เป็นไดครับ คือบ่ดัก คือบ่ฮ้องจูกจูกจากจากวะ
มันเพลีย
มันเมื่อยแล้ว
มันเมื่อย มันห่วงอยู่ มันขึ้นแล้ว
เอ้ย
นะครับ
โอ้ นี่ครับ นั่น
ใช่ปะ เอา พอดีเลยตัวนี้ ไม่ซ้อน
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบ่วงคือเก่าล่ะครับผม <laughs> เออ ยัง ใบไม้ติงก็ว่าได้เด้อ ทางนี้ตกใจอย่างเดียว <laughs> หนูร้อนแล้ว
สวัสดีครับ มื้อนี้มายามก่อนเพิ่น ได้ล่วงหน้าแล้วครับ สองตัว
สองตัวครับ หนูพุกเนาะ กับหนู
หนูพุก จอก กับหนูจอกครับ
เออ เอา มันตายแล้วก็เลยเอา
มาเบิ่งอีกต่อไปครับ
ไป โอ้ มื้อนี้นอนตื่นสายวะ <laughs> เมื่อคืนเบิ่งหมอลำดึก
มันเสียที่เหลือวะ
ครับ
ว่ากันบ่ถืกกับมื้อรุ่น
คันบ่ถืกมื้อนี้ก็มื้อรุ่นครับ เพิ่นว่า เอา ไปตามนายพรานนี่ละ ได้หนูสองตัวแล้วก็ใหญ่เติบอยู่เด้ครับนี่ ครับ นี่ครับ หนูพุกครับผม กับหนูน้อยตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งนำกันครับผม อย่างไรมันต้องติดจักรางแล้วครับ มาอีกจักรางนะครับ มาอีกจักโต คันบ่ได้ย้ายลงไป ย้ายลงไปทางหน้าเด้อ เห็นคุ้ยหนูคักอยู่ เขาเผาเฮ็ดนาปังมานี่ มันไปโฮมอยู่พุ้นเลย
เฮ็ดไหม เฮ็ดไหม
โอ้ ทางไหม
ทางนี่ขนาดนี้เนี่ย เรื่องบักหนูพุกเลยนี่
มันไปไสวะ
มันอยู่นี่แหละ มันเที่ยว มันตื่นเฮามื้อแรก
เอา
เห็นว่าแต่เฮามาใส่
มื้อแรกว่าซั่น มัน นี่ครับ ทางเที่ยวครับผม ใหม่ๆเลยเด่น ยับมาอีกนี่ บ่วงนี่ยับออกมาอีกนี่ บ่วงตัวนี้
ฮะ
บ่วงตัวนี้ยับออกมาอีกนี่
โอ้ย นั่นแหละ นั่นเด้ มันมี มันอยู่ใกล้กัน
เต้ แปลนดีขนาด แปลนดีขนาด
มันก็ออกโอ้
สรุปว่าอากาศบ่ได้เด้นี่ แปนดีขนาดทางครับ นี่ นี่ เมื่อคืน นี่ครับ มันตื้น มันตื้น ทางครับ แปนอาลาดเลยนี่ ทางมันหมุน อ้าย มันต้องติดจักโตแล้วครับ มันอยู่เลาะคูนี่หมดแล้วนี่เนาะ ขนาดใส่ติด ใส่ติดติดปานนี้ยังอัน
แต่ว่ามันหมดทุกทางเลยเนาะ
เอา
ต้องใส่ที่แม่ทางขามนะ
เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ ต่อไปครับ
เที่ยว เที่ยวมื้อนี้ มื้อนี้ก็เที่ยวแล้ว
เราขึ้นไปยามกันครับ
หลังแล้วนี่แล้ว บ่เที่ยวดีล่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
บักใหญ่เลยมันวะ
ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลย
เฮ้ย มึงหนูพุกครับ ว้าย
มาถือกัน
นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ
ถึงแล้ว
นี่ครับเบิ่งครับ
หันละ
ปาด หนูพุกบักใหญ่เลยครับ บักอุกยกเลยครับ
ภาพไปสวยเลย
อุ้ย ดูครับ เอา เอา มันสิไปก่อน ปาด หนูพุกเลยครับ เป็นไดครับ คือโบดัก คือโบฮ้องจูกจูกจากจากวะ
มันเพลีย
มันเมื่อยแล้ว
มันเมื่อย มันห่วง มันขึ้นแล้ว
เอ้ย
ขาดแล้วอะ
อีแม่มึงเอ้ย เบิ่งดูครับ ตัวเถิกตัวแม่
ตัวแม่ครับ
โอ้ ตัวแม่ครับ ลูกมันครับ ลูกนี่นี่เนาะ บ่แม่นแม่มันนี่นี่
แม่แล้ว
แม่เลยติ บักแม่สาวเลยตัวนี้
แม่
ปาด อุกลุกอุกลุกเลยครับ เฮ้ย นั่นครับ ไหน เจ้า มันต้องเจอหนูพุกจักมือแล้วครับ
เลยครับ
คุณนะ ใหญ่เลย ลูกเลยครับ เอาไป
หลายตัวเด้ หนูอยู่นี่ มันหนูน้อยตัวเด้ มื้อใดกับมื้อหนึ่ง
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เอา บ้านนี่ไม่เห็นแล้วก็เลยเอามาใส่เลยครับ
โอ้ มา นั่น เมื่อวานเพิ่นว่า เมื่อวานเห็นทางเลยใส่เลย เห็นไป มาได้แล้วครับผม โอ้ เข้าท่าไว้บัดนี้ ตัวใหญ่คักครับผม ตัวใหญ่คัก ใหญ่คัก คุณนะ สามตัวแล้วครับ เช้านี้ครับผม สามตัวแล้ว พุกตัวหนึ่ง
พุกสอง
พุกสอง เออ จอกหนึ่งครับ มา มา เกือบมา เกือบมาบ่ทัน เอาภาพช็อตเด็ดให้เบิ่ง ยามไปนำกันครับ ไปเส้นนี้แล้วเนาะ หนูมันมาทางนี้ มันขึ้นมานี่หมดแล้ว มันแห้งแล้ง
นี่ว่าท่านเลย
มันยังตื่นอยู่ครับ เดี๋ยว
เพื่อนแน่นอนเลย
เดี๋ยวจักมือครับผม บ้าผักบุ้งอัน ยืดน้ำหมอกนี่คือเป็นตาแซ่บเถอะวะ
แซ่บเหมือนกับตำหุ่ง
ผักบุ้งยามนี่มันส่ำนี่ได้นี่เนาะ
แม่น ผักบุ้งยามแล้งก็นี่แหละ
ยามแล้งครับ
จังบ่หื้น
นี่ครับ แซ่บดีเด้ ผักบุ้งแบบนี้ครับ ผักบุ้งนา เขาเอิ้นผักบุ้งนาครับนี่ ยอดมันสิส่ำนี่ล่ะ ยอดฝอยๆ แซ่บๆ ตัว กินกับตำบักหุ่งหวานดี เขาเอิ้นอันผักบุ้งอันน้ำหมอกครับ มันบ่มีน้ำ
ใช่ปะ
บ่แม่นเอาบ่วงนี้แล้วติเนาะ บาดนี้เนาะ
หามันก่อน
แม่นบ่
จะเพิ่ม ไม่เพิ่มมันนั่น
ได้หมายบ่
เดี๋ยวเขาลืมบ่วง
นั่นนี่ห้อยหมายอยู่ไหม นี่มีห้อยหมายอยู่หรอ
หมายอยู่ แต่ว่าหาบ่วงนั่นพอ
เฮ้อ บาดนี่
เดี๋ยว
มา มา เอามานี่
จะเพิ่มกับพี่เขาหลงบ่วง ความหมายก็
โอ้
ให้มันชัดเจนก่อนว่าบ่วงเสียแท้
หาบ่วงยังบ่พอครับหลังนี่ เอ้า
ใช่ว่าช่วงไหนล่ะ
ยินบ่ ยินเสียงบ่ มีเสียงบ่
โอ้พี่
เด้ <laughs> ยังครับผม เอา เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ว่ามันไปแล้ว ว่ามันเอาไปแล้ว เอา
แล้วก็ใส่เสียงสักหลังกัน
ใส่อีก ใส่รัดเลยแม่นบ่ รัดเลยครับ
ห้อยมันเที่ยว
ห้อยมันเที่ยวดี บ่มั่นใจนะ หามันผ่านหลังหนึ่งก็ตำอีกหลังหนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้ย ลืมสูตรผิวปากด้วยนี่ <laughs> ลองผิวปากดู เมื่อนั้นผิวปากมือสองมาติด เฮี้ยงกันเลยสอง <laughs> ผิวปากเอิ้นเลย <laughs> เดี๋ยวผิวปากเดี๋ยวมื้ออื่นจึงมาติดตามเด้อ ลองผิวปากมึงดู <laughs> ผิวบ่มีเสียง
ผิวมีเสียงครับ
นะ มาทางนี้เด้อ หนู เอา หามันหลีก มันมีสองทาง มันหลีก อุ้ย ตัวนี้บักเอ่งเลงเลยครับ บักใหญ่เลยครับผมนี่ครับ เกือบเครื่องถุงแง่งเอาไหม มันใหญ่สูงแฮงหลาย มันยาว
ประมาณนี้แหละ
ไปต่อครับ เอา
ตัวนี้เด้อ
อีกจักตัว ได้เป็นคู่กัน ตัวงามๆ มันแล่นเลาะนี่นะหนู มันใกล้น้ำเนาะมันอุดมสมบูรณ์แล้วนะ รอพุ่นเพิ่นเสาเฟี้ยงเสาหยังหมดแล้ว
ไปเลยบ่วงเอา ข้างนอก
อยู่ทางโน้นครับ
ไปด้านหลังด้านหลังสุดยอดเลย
ทาง
โอ้ท่านเรียนนี่คือ
มันยังบ่ทันฮอดมือมันออกครับ เดี๋ยวมันออกมันก็
ตัวเอาเนี่ยมันมีคนขวนเลย
เห็นบ่
ใส่หลังเลย
มันบ่มีหอยหมายมันบ่ ยังบ่ทันมีหอยหมาย
ว่าอันนี้นี่เลย
คันมีหอยหมายนี่หมายความว่าคนกวนแล้วครับผม
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเดี๋ยวมือต่อไปเดี๋ยว จังพามาเบิ่งใหม่ครับผม
หมดแล้วครับมื้อนี้
เอามื้อนี้ก็ขอปิดคลิปนะเอา ได้3ตัวครับ
งานครับ3ตัวครับ
เอา
มื้อนี้
สาม
พอได้กินอยู่ดอก
พอได้กินอยู่ คักอยู่
มื้อนี้
ตัวใหญ่ซ้ำ
ได้3ตัวครับขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อมื้ออื่นยังมาลุ้นกันใหม่ครับสวัสดีครับ